โอ้ โอ้ โอ้เธอมันช่างน่ารักเกินใครไม่ต้องมารักกันนานๆได้ไหมแต่อย่าให้ห่างไปตลอดคิดถึงกันก็ให้บอกฉันจะได้เข้าไปกอดนะคุณโอ้เธอมันช่างน่ารักเกินใครไม่ต้องมารักกันนานๆได้ไหม ฉันจะไม่ทิ้งเธอไปไหนจะอยู่กับเธอตลอดไปเธอคนเดียวไม่เหมือนสิ่งอื่นใดตั้งแต่ได้รับเธอเข้ามา ทำตัวเอออยู่เป็นทุกวันน่ารักเป็นงานประจำทำให้นอนยังฝันถึงเธอทุกคืนแววตาที่สดใสมันทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่เข้าใจว่าทำไมรักอยู่แล้วแต่ทำไมทำให้หลงได้ทุกวันทุกคืน Oh baby girl you know I am your lover เธอทำไมต้องหวังว่าฉันจะมีใครเพราะว่าเธอไม่เหมือนใครที่ฉันเจอแล้วได้รัก